ค่ะพบกับช่องเอวาแฟมิลี่ YouTube นะคะ วันนี้หนูจะมาล้างจมูกนะคะ เพราะว่าหนูมีขี้มูกเยอะมากเลย แล้วก็ นะคะ
มาเรามาล้างกันเลย
เราต้อง
ครั้งแรกของคุณแม่กับน้องเอวานะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราทำการล้าง อ้าวมันเปิดยังไงก่อนอ๋อไม่ใช่ค่ะทุกคน ทุกคนคะมันเปิดน้ำเกลือยังไงก่อนคะ
ก็เปิดอย่างนั้นไงแม่
อ๋อมันต้องกดเข้าไปนะคะทุกคนเนี่ยมันต้องกดเข้าไปก่อนเดี๋ยว ก็เปิดออกมาเหรอ ยังนะคะทุกคนเอาใหม่นะคะ
ทุกคน
หมุนเข้าไปข้างในค่ะ
แม่หนูทำเป็นไหมคะทุกคนหนูไม่รู้นะ
อ๋อนี่ไงมันต้องหมุนเข้า
นั่นเดี๋ยวหนูซ้อมก่อนนะคะ
มันต้องหมุน มันต้องหมุนเข้าไปลึกๆค่ะ ครั้งแรกของคุณแม่ กับน้องนะคะ
โอ๊ยไม่กะไม่กะ
เดี๋ยวเราล้างก่อนค่ะปึ๊บ มา แล้วก็เทน้ำเกลือใส่ไปเลย ตามคลิปนะคะเขาบอกว่า ให้น้องอ่ะ ออกเสียงว่าอะไรนะ
อ่า
อ่า ไว้นะคะ โอเคค่ะ คุณแม่จะใช้ ยาคุณแม่จะใช้อ้าวเอาแล้วฝาไปไหน
คุณ ฝาอยู่นี่ค่ะ
ถอดทำไมก่อน
แม่มันดูดไม่ได้
ได้ค่ะคุณแม่จะใช้อยู่ที่
ประมาณนี้ค่ะ
หกซีซีนะคะเพราะว่าครั้งแรกของคุณของน้องนะคะคุณแม่จะใช้ที่หกซีซีเนาะ
หกซีซี
ซื้ออันนี้มาด้วยนี่ เนี่ยไหนคะในกล่องมัน ข้างล่างเก็บมา เนี่ยค่ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะมันต้องดูดให้ก่อนนะ
นี่นะคะหนึ่งวิธีเอง เราแค่เสียบลงไปแล้วก็ บีบเป็นให้เป็นเหมือนน้ำคนนี้นะคะ
อันนี้ แล้วก็เสียบเลยค่ะ เสียบเข้าไปค่ะนี้ เสียบเข้าไปอย่างนี้ค่ะ อุ้ย สติดออกเลยค่ะ
<laughs>
แล้วน้องเอวาก็ต้องอะไรนะหมุน
เอ่อ
อ่าแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าใช่ไหมคะทุกคน อย่างนี้นะคะ แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็ หนึ่งสองสามอานะลูกอาปากค่ะหนึ่ง
เอ่อ
เอาสั่ง ทำไมมันไม่ออกคะทุกคน เย่ ต้องสิบซีซีนะคะสำหรับน้องคิดว่างั้นเราจะลองที่สิบซีซีดูนะคะทุกคน
แม่
โล่งไหม
ไม่โล่งเลย เจ็บมาก
เจ็บเลยลูก
เจ็บนิดนึง
อดทนนะลูก
อืมคุณแม่เอาเยอะเกินไปไหม
มันเอาน้อยมันก็นี่นะคะอ่ะทุกคน อ่า
อ่า
เอาสั่ง อืม เอาข้างนี้ค่ะ อืม เข้าปากเลยค่ะทุกคน อร่อยไหมคะลูกสาว
เด้
อีกข้างหนึ่งค่ะเดี๋ยวเติมน้ำเกลือก่อนน้ำเกลือเราจะหมดละ
คุณ
ลงลูกขี้มูกออกหมดเนี่ย โอ้มันจะทำให้จมูก น้องโล่งขึ้น อีสลิงกับไอเนี่ยน้ำยาไม่แพงนะแต่อีหัวจุกนี่แม่แพงค่ะ
แบะ ใช่ค่ะแรงมากกี่บาทคะแม่
จริง หัวจุกละลูกหัวจุกสี่สิบบาทนะคะรู้สึกว่าจะสี่สิบบาท
ก็ไม่กล้าเลยอ่ะ
หัวจุกจะสี่สิบบาทเราเอาที่เก้านะคะอีกข้างหนึ่งนะคะมา
ไม่ต้องอยู่อีกข้างนะ
ค่ะ เอา
แม่เอาผมออกไปก่อนอ้า
ทำยังไงวะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะคะลูก
อ้าอ้าอ้า
คุณแม่ไม่ยังค่ะลูกยังโอ้ยตะโกนทำไมก่อนแม่
อ้า อ้า
ดูจมูก
อ้า
โน้มตัวลงไปข้างหน้าค่ะลูก
อ้าอ้า
สั่งขี้มูก อืมกระเด็นเข้าปากแม่ค่ะ ข้างนี้ อืม อืม
อืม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 
อร่อยไหมคะ
อืม
อ่ะอีกครั้งสุดท้ายค่ะ เราเอาแค่ รอบไม่กี่รอบพอนะคะทุกคน
เออคุณแม่
ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายนะคะโอ้น้ำเกลือเราเหลืออีกสักสองครั้งได้ไหม เอาโน้มตัว
ไม่ได้
ต้องโน้มตัวไปข้างหน้านะคะ
แม่ผมอ่ะ
โอเคผมโน้มตัวไปข้างหน้าค่ะ
อา อา
อ่ะ เค็มไหมคะ ออกจากปากเลยค่ะทุกคนแต่ขี้มูกไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเค เก่งมาก สำหรับวันนี้น้องเอวาก็ล้างจมูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโล่งแล้วใช่ไหมคะลูกโล่งยัง ไหนดูดิ อุ้ยยังมีอีกอีกสักครั้งไหมไหนสั่งขี้มูกดิ เออ อืมดีขึ้นแล้วค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้
ช่อง
ด้วยนะ เอวาแฟมิลี่ยูทูบบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอวาแฟมิลี่ยูทูบ